สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corona ครับโฉมท้ายโด่งปี 95 เกียร์ออโต้ครับคันนี้กระจกไฟฟ้าเครื่อง 4A 1,600 cc เครื่องสดๆเลยนะครับ ไม่เคยแก๊ส เครื่องดีมากช่วงล่างก็ดีมากเช่นกัน ภายในก็สวยสะอาดครับแอร์เย็นฉ่ำๆกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบครับรถพร้อมใช้งานได้เลย ซื้อไปใช้กันได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อม ตัวสีก็สวยเดิมบางทั้งคันตามรูปนี้เลย อาจจะมีริ้วรอยบ้างครับ ตามอายุการใช้งานเล็กๆน้อยๆโดยรวมแล้วก็ยังสวยไม่น่าเกลียด เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษี 66 ครับ พิกัดดูรถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกไปดู ทางผู้ขายมีบริการส่งด้วยนะครับ ค่าส่งก็คิดกันตามจริงครับ ขึ้นอยู่กับระยะทาง ส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย ราคาเปิดมาที่ 59,000 บาทเท่านั้นครับ คุ้มค่าคุ้มราคา สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยครับ ภายในยังสวยครับเบาะผ้าเดิมๆ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน ไฟส่องสว่างที่ประตูยังใช้ได้ครับติดครบ เบาะผ้าสภาพดี ผ้าสลับหนังสวยงามมาก เดิมๆครับเกียร์ออโต้พร้อมเครื่องเล่นเสียงไปเปิดฟังเพลงกันไม่มีเหงา สวยสะอาดไม่ขาดไม่โทรมนะครับ ทั้งเบาะหน้าทั้งเบาะหลังเลย ห้องโดยสารสะอาดมากๆ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง4บาน แผงประตูไม่แตกหักไม่ชำรุดครับ โดยรวมแล้วก็สวยสมบูรณ์ทั้งภายนอกภายในครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยคุ้มๆ สนใจสายตรงเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ